พามาดู True Space ที่ไม่ใช่แค่สถานที่ทำงาน แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการจุดประกายไอเดียใหม่ๆกัน แล้วมาดูกันว่าน้องๆ คนรุ่นใหม่ ส่วนใหญ่ใช้เวลาที่ True Space ทำอะไรกันบ้าง
มานั่งทำงาน มานั่งอ่านหนังสือ
ก็มานั่งอ่านหนังสือค่ะ ช่วงสอบก็จะมาบ่อยหน่อยค่ะ
เป็นคนชอบหาที่นั่งอ่านหนังสือแล้วก็ที่ทำงานอยู่แล้วค่ะ ที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่หามาแล้วก็แบบว่าอยู่ใกล้มหาลัยก็เลยมาใช้บริการที่นี่ค่ะ
ก็มาอ่านหนังสือเหมือนกันครับพออ่านเสร็จก็จะแอบมาเล่นเกมด้วยเลยครับ
มานั่งคิดไอเดียกันที่นี่เลยที่ True Space ค่อนข้างตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่ามีห้องประชุมแยกด้วยทำให้ไม่รบกวนการอ่านหนังสือของคนอื่นค่ะ
ถามว่าตัวพี่ใช้ True Space ทำอะไรนะคะ แน่นอนที่สุดทำงาน เพราะว่า True เองเนี่ย work from anywhere ดังนั้นพี่ work from True Space นะคะ มี True Space ขึ้นมาเนี่ยเราต้องการสร้างพื้นที่การทำงานเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่นะคะ คนรุ่นใหม่ในที่นี้เรารวมไปถึงนักเรียนนิสิตนักศึกษากลุ่มของ SME Startup คนเหล่านี้เขาต้องการพื้นที่ในการทำงานที่ส่งเสริมในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มี Facility ที่ครบครัน มีเทคโนโลยีที่ช่วยทำให้เขาเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ด้วย แน่นอนที่สุดนะคะเราคาดหวังให้ True Space เราเนี่ยท้ายที่สุดกลายเป็น Creative Space ของทุกๆคนค่ะ